สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันนะครับด้วยเทคโนโลยี เอ เอส พี ดอท เน็ต Web Page นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะ อ้างอิง เอ เอส พี ดอท เน็ต Web Page นะครับเวอร์ชันสองนะครับเป็นหลักนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย จากการอัปเดตข้อมูลเนี่ยก็พบว่า เอ เอส พี ดอท เน็ต Web Page เวอร์ชันสาม ก็กำลังจะออกแล้วนะครับ อาจจะคลิปหลังๆเนี่ยอาจจะมีการผสมผสานนะครับเทคโนโลยีเทคโนโลยีร่วมกันนะครับหากว่า มันไม่มีอะไร conflict หรือมันมันสามารถใช้ทดแทนร่วมกันได้นะครับ เริ่มจากนะครับผมเรียกโปรแกรม Microsoft Visual Studio นะครับ for Web นะครับ สักครู่นะครับ ผมสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ซูมเข้าไปก่อนนะครับ นะฮะคลิกที่ New Project นะฮะ ผมเลือกใช้ภาษา C Sharp นะครับ Visual Visual C Sharp นะครับแล้วเลือกเว็บนะครับ ทางด้านขวานะครับเลือก เอ เอส พี ดอท เน็ต Web Application นะครับผมเลือกใช้ ดอท เน็ต Framework สี่จุดห้า นะฮะแบบนี้นะฮะ ทางด้านล่างนะครับ Name ผมตั้งชื่อว่า เอ่อ เอ่อ Web Page ขออนุญาตนะครับผมขอเปลี่ยนเป็นคำว่า net Web Page นะครับโฟลเดอร์ที่ ผมจะสร้างนะครับโฟลเดอร์ที่เก็บ source code ทั้งหมดนะครับผมตั้ง ชื่อว่า net Web Page นะครับเช่นกันนะครับคือ location เนี่ยคือเป็นเป็นโฟลเดอร์ที่เราจะได้สร้างขึ้นใหม่นะครับแต่ว่า ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อเดียวกับ name ของ project name ก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะครับอันนี้ ในที่นี้ผมขอเลือกใช้เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วคลิกโอเค นะครับ นะเมื่อเราโอเคแล้วนะครับ คุณจะเห็นหน้าต่าง เทมเพลตนะครับว่าเทมเพลตของ เอ เอส พี ดอท เน็ต เนี่ยมีอะไรให้ใช้บ้างนะครับมี มี web form นะครับก็เป็นการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน โดยที่เราจะพึ่งพา Server Side นะฮะ Server Control ของ Microsoft นะครับแล้ว Server Control เหล่านี้ก็จะถูกแปลงออกมาเป็น ภาษา HTML ส่งกลับมายังเว็บเบราว์เซอร์ของของผู้ใช้นะฮะ เทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งคือ เอ เอส พี ดอท เน็ต เอ็ม วี ซี นะฮะก็คือเป็นลักษณะการแบ่งส่วนการทำงานออกเป็นสามส่วนนะครับแบ่งออกเป็น โมเดลนะฮะออกเป็น View นะฮะแล้วก็ Controller นะครับซึ่ง ก็จะจะ พึ่งพา Server Side นะครับ Server Side เทคโนโลยีเออโทษนะฮะพึ่งพา Server Server Control น้อยลงนะครับ สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ เพื่อไม่เสียเวลาผมเลือก empty นะครับ แล้วก็ทางด้านขวานะครับ Host in Cloud ตัวนี้ผม uncheck นะครับ คือ เราไม่ได้ เก็บ source code ไว้บน cloud นะฮะ เสร็จแล้วทางด้าน ล่างขวานะครับ จะมีปุ่มโอเคนะฮะ คลิกไปนะครับ รอสักครู่ นะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้เราก็ จะได้โปรเจกต์เปล่าหนึ่งโปรเจกต์แล้วนะครับ ทีนี้เราจะสร้าง ไฟล์ ไฟล์ไฟล์ Web Page แรกของเรานะครับ ผมจะ วิธีการสร้างนะครับ ผมสาธิตการสร้างนะครับ คลิกขวานะครับที่ชื่อโปรเจกต์ คลิก Add นะครับ คลิกที่ New Item นะฮะ จากนั้นทางด้านซ้ายนะครับ มันจะเลือกอยู่แล้วนะฮะที่เว็บนะครับ คุณเลือก สำหรับ คลิปนี้นะฮะเรา เราใช้ HTML page นะครับ เป็นเป็น tag HTML ธรรมดานะครับ ผมตั้งชื่อไฟล์ว่า index นะฮะ index นะฮะ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม add นะฮะ ทางด้านซ้ายนะครับก็จะปรากฏ นะฮะ index dot HTML แบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ใน tag title นะครับผมจะใส่ hello A S P dot net web page สองจุดศูนย์ นะครับ ใน body นะฮะผมใส่ข้อความว่า hello A S P dot net นะฮะ ฟอนต์อาจจะดู เบลอๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนฟอนต์นะครับ tools นะฮะ option นะครับ ใน text editor นะครับ ใน text editor all language HTML มีให้เปลี่ยนไหมเนี่ย ลองเอ่อ environ นะครับ แล้วก็ font and color นะฮะ ใน text editor นะฮะมันตอนนี้มันเลือกใช้ฟอนต์ Consolas นะครับ ผมขอใช้เป็น Tahoma ก็แล้วกันนะครับ ฟอนต์ขนาด สิบ เหมือนเดิม เปลี่ยนไหมอ่าเปลี่ยนแล้วนะครับ ทีนี้ ก็น่าจะดูดีขึ้นนิดหน่อย โอเคนะครับ เรา นะฮะเซฟนะครับ แล้วก็ run นะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง run ด้วย Internet Explorer นะครับ คลิกที่ run นะคลิกที่ play ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ดูผล โอเคนะครับ สังเกตดูนะฮะไอตัวเว็บเบราว์เซอร์ของเราเนี่ย ก็จะมี มีอะไรฮะ ก็จะมีข้อความที่ปรากฏอยู่ด้านบนเห็นไหมฮะ Hello เอ เอส พี ดอท เน็ต Web Page สองจุดศูนย์ อยู่ในแท็กแท็ก title นะครับ ส่วนในแท็ก body เนี่ยมีข้อความ Hello เอ เอส พี ดอท เน็ต นะครับนี่คือผลการดำเนินงานนะครับ เมื่อเราคลิกขวานะฮะลองดู source code นะครับ คลิกขวาแล้วเลือก view source นะครับใน เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ทางด้าน ผมเปรียบเทียบให้ดูนะฮะเห็นไหมฮะว่าแท็กที่ข้อความที่เราส่งออกไปใน เว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็จะทำการได้รับข้อมูลเช่นเดียวกัน นะฮะหรือ ผมใส่แท็ก บี อาร์ นะครับ แล้วก็ ผมใส่ชื่อมหาวิทยาลัยนะครับ พี เอส ไอ ยู นะครับ เดี๋ยวเราลองปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วลองรันดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เห็นไหมมีข้อความ พี เอส ไอ ยู ขึ้นมา View Source อีกครั้งดูนะครับ ก็คุณก็จะ คุณก็จะเห็นนะครับว่า Hello เอ เอส พี ดอท เน็ต นะฮะ B แล้วก็ตามด้วยแท็ก บี อาร์ เห็นไหมครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความ พี เอส ไอ ยู เหมือนกัน นะครับ คือตัวเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเขาจะนำแท็กเหล่านี้ที่ที่เราได้พิมพ์ไปนะฮะมาสร้างเป็นข้อความนะครับ หรือเป็นอักษร นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะพูดถึงการจัด เช่นการจัดรูปแบบอักษรนะครับอย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะเบื้องต้นนะครับ นะฮะ ผมเปลี่ยนข้อความนิดหน่อยนะครับ Introduction to HTML นะครับ เราจะเริ่มจากแท็กแรกนะครับแท็ก Heading นะครับแท็ก Heading เนี่ยก็คือแท็ก นี้นะครับแท็ก เอช หนึ่ง เห็นไหมฮะ แท็ก เอช หนึ่ง นะฮะเมื่อเราพิมพ์ เครื่องหมายน้อยกว่านะครับเพื่อปิดแท็กเนี่ย ตัว Visual Studio เนี่ยเขาจะสร้างแท็ก แท็กที่เป็นคู่กันนะฮะแท็กปิดสำหรับแท็ก เอช หนึ่ง มาให้นะฮะเราจะใส่ข้อความลงไปนะครับว่า เอ่อ โอ้ยขอโทษนะครับ ห้องสมุดของฉัน นะฮะ ซึ่งคิดมากครับ ไม่รู้จะเอาอะไรละ tag Heading นะครับ ก็จะมีข้อความ เป็นเป็นแท็กที่ นะฮะใช้แสดงหัวข้อหัวข้อหลักของ เอกสาร Web Page นะครับ เรามีแท็ก Heading เนี่ยได้หลายขนาดนะครับ นะสมมติเราใส่ Heading สอง นะครับ เอ่อเช่นนะครับ ประเภทหนังสือ นะครับ แท็ก Heading สาม นะครับ ผมใส่ข้อความไปอีก ประโยชน์ที่ได้จากหนังสือ นะครับ Heading สี่ นะฮะ ผมใส่ไปเรื่อยๆนะครับ อืมนะฮะ การและไม่นะครับ สมมุตินะครับผมเอาสี่ระดับนะครับ จากนั้นเราลองรันดูนะครับ นะฮะเปรียบเทียบดูนะครับ tag Heading หนึ่งนะฮะห้องสมุดของฉัน ประเภทหนังสือก็จะเป็น Heading สอง เห็นไหมฮะตัวหนังสือเนี่ย Heading หนึ่งเนี่ยก็จะมี ขนาดหนาที่สุดนะครับ แล้วก็ยิ่ง Heading มีขนาดมีตัวเลขมากเท่าไหร่นะฮะก็จะยิ่งเป็นหัวข้อที่ ถือว่าเป็นหัวข้อรองมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ครบ ทั้งเจ็ดระดับเลยก็แล้วกัน นะครับ Heading ห้า นะครับ Heading หก นะครับ Heading เจ็ด ถึงไหมครับ ลองรันดูอีกครั้งนะครับ กด เอฟ ห้า ก็ได้นะครับ เป็นไงฮะ ก็ heading หก <laughs> มันจะไปตันที่ heading หก นะครับ เห็นไหมฮะ ไปตันที่ศาสตร์การสอนซึ่งมีขนาดเล็กที่สุดนะครับ แต่ว่า heading เจ็ด นะครับ เมื่อเรา เราเอามาเอามาวางบน Visual Studio นะฮะ เห็นไหมครับ เขาจะบอกว่า unknown element เอช เซเว่น นะครับ เพราะว่า แท็ก heading เจ็ด นั้นไม่มีนะครับนะฮะเราก็ตัดไปอ๋อ ไหนๆก็พูดเรื่องแท็กที่จะไม่ใช้งานนะครับ สมมุตินะครับว่ามันมีแท็กบางส่วนที่คุณไม่อยากจะใช้นะครับ หรือว่าไม่แน่ใจว่าไอ้โค้ดส่วนนี้เนี่ยเราอนาคตเราจะใช้หรือไม่นะครับ สมมุตินะครับว่าแท็ก heading เจ็ด นี้เนี่ยคุณจะ คุณจะเก็บไว้นะฮะแต่ว่าไม่ต้องการลบทิ้งนะครับ และต้องไม่ไม่ต้องการให้มันแสดงผล ดังนั้นเนี่ยเราจะทำการใส่คอมเมนต์ให้กับมัน นะฮะวิธีการใส่คอมเมนต์ในภาษา HTML เนี่ยก็ใส่ได้ด้วยกันนะครับ เปิดเครื่องหมายน้อยกว่า เปิดแท็กนะครับ ผมขอเรียกว่าเปิดแท็ก แล้วก็ลบๆนะครับ ตัว Visual เขาก็นะฮะก็จะใส่แท็กปิดมาให้นะฮะแท็กปิดก็จะเป็นลบๆ แล้วก็เครื่องหมายมากกว่าแบบนี้นะครับ เรา ก็ย้ายไอ้ตรงลบๆเครื่องหมาย มากกว่านี้มาไว้ทางด้านล่าง เพื่อครอบบริเวณพื้นที่ที่จะใส่คอมเมนต์นะครับ ทีนี้เราลองเซฟนะครับ แล้วก็ลองรันดูหน้า Web Page เห็นไหมครับ เทคโนโลยีสารสนเทศ head tag h heading เจ็ด หายไปแล้ว นะครับ นะครับ ทีนี้ สมมติแท็กอื่นนะฮะผมลองใส่ แท็ก paragraph นะครับ นี่คือย่อหน้า ใดๆนะฮะข้อความใดๆ เซฟนะครับ รันนะครับ เห็นไหมฮะ แท็ก นะฮะนี่คือย่อหน้าใดๆ ข้อความใดๆก็ตามควรพิมพ์ลงที่นี่นะฮะ แต่ว่า tag เอช เจ็ด นั้นไปแล้วนะครับ หรือนะครับ ก็ถ้าเราเปิดแท็กแล้วเราไม่ปิดแท็กนะครับ สังเกตนะครับว่าจะมีแถบตัวหนังสือสีเขียวขึ้น จนถึงบรรทัดสุดท้ายนะฮะ เซฟนะครับ ลองรันดู ผลที่ตามมาก็คือ เอ่อเรา จะ ข้อความแท็กในใน tag p แท็กย่อหน้าฮะแท็ก paragraph เนี่ยก็จะหายไปด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดเรานำแท็ก คอมเมนต์เนี่ยไปใส่แท็กก่อนหน้านะครับ เช่นนวนิยายนะครับเราเซฟนะครับ ผลที่ได้ก็คือตั้งแต่นวนิยายศาสตร์การสอนก็จะหายไปด้วย นะครับอันนี้นะเดี๋ยวผม undo ก่อน นะครับ แล้วก็ผมจะใส่ คอมเมนต์ที่นี่นะครับ ทีนี้หากว่าเราจะใส่คอมเมนต์นะครับที่ แท็ก heading สาม นะครับ ผมก็ แบบนี้ก็ได้นะครับ ผมผมจะใส่น้อยกว่า นะฮะเครื่องหมายตกใจนะฮะ หรือ exclamation นะครับ แล้วก็ ไปใส่ปิดแท็กทางด้านหลังแบบนี้นะครับ ผล นะลองเซฟนะครับ ผลการรันก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ประโยชน์ที่ได้นะฮะยังอยู่นะครับ พอเรา เอฟ ห้า นะรันอีกทีหนึ่ง เห็นไหมฮะ ประโยชน์ที่ได้จากหนังสือก็จะหายไปแล้ว นะครับ โอเคนะฮะในคอมเมนต์นะเราสามารถใส่ในส่วนใดก็ได้นะแต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับว่าหากว่าไปใส่เหลื่อมกับแท็กอื่นๆเนี่ยมันอาจจะทำให้หน้า Web Page ของคุณเละได้ นะครับนะฮะสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ แนะนำนะฮะแท็ก พื้นฐานนะฮะ tag เอช หนึ่ง แล้วก็แท็ก Paragraph นะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ